รูปเหมือนหลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่วัดพระธาตุหมื่นหินที่ประทับอยู่หน้ากุฏิของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ใครได้เห็นคลิปนี้ขอให้มีแต่ความโชคดี เงินทองไหลมาเทมา คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง คิดหวังสิ่งร่ำรวยขอให้ได้ คิดงานให้ได้งาน คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ขอให้ อ่าทุกท่านที่ได้เห็นคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองตลอดไป สาธุ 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 ขอพรเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
วันนี้ได้รับเกียรติ